เราต่างคนต่างก็อุทิศชีวิตต่อพระพุทธศาสนากันมาแล้วตั้งแต่เมื่อเกิดนู่นตอนเกิดใหม่ๆก็ไปแจ้งกะเกิดเขาก็ลงว่าสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยนับถือศาสนาพุทธ นั่นมันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดมาทีแรกนู้น,นไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนี่นะเพราะฉะนั้นเนะี่ยพอให้พากันทบทวนดูให้ดีพุทธะแปลว่าผู้รู้นะหมายความว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธเช่นนี้มันก็ต้องมีความรู้ พุทธะไปว่าผู้รู้รู้จักบาปปุลคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์และตลอดถึงมรรคผลนิพพานการที่บุคคลจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้มันก็ต้องอาศัยความรู้ในเบื้องต้นนี่แหละเป็นบรรทัดฐานก่อน ชั่วชําระความชั่วออกจากกายวาจาใจนี่ให้มันหมดไปก่อนมันถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ไม่อย่างนั้นไปไม่ได้เลยต้องเข้าใจเราจะไปรู้อนิพพานทีเดียวเลยไม่ได้นะต้องรู้เบื้องต้นนี่ต้องสะสังกายวาจาใจของตนให้มันสะ,สะอาดจากกิเลสบาปธรรมขั้นหยาบหยาบนี้ให้มันได้ เนี่ยก็จึงสมกับว่าเราเป็นชาวพุทธน,นั่นเองอันขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันก็เกิดมาจากกิเ,เลสนันแหละความโลภความโกรธความหลงเนี่ยเทศให้ฟังอยู่จนว่าทุกวันทุกกันเลยกันเทศกันใดจะไม่ยกกิเลสอันนี้ออกมา ว่ากันนะไม่มีเลยเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าคนเรานี่มันยังไม่รู้เป็นชาวพุทธแต่ชื่อแต่ว่าใจยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษแม้บวชเข้ามาแล้วก็ตามนะมันก็ยังไม่รู้นะก็ยังละไม่ได้เลยอก็มีอยู่นี่เรื่องมันนะ เพราะฉะนั้นการแนะนำสั่งสอนนะจะไปพูดเรื่องอื่นนะมันก็จะเข้าทำนองที่ว่าเกาไม่ถูกที่คันนะมันจะได้ผลอะไรอนะ่เมื่อคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั้นอันนี้คนเราเมื่อมันคล้องอยู่ในเรื่องใดเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นแหละมาพูดกันนะให้มันรู้กัน อย่างความโลภอย่างนี้นะเอาก็โลภนี่หมายความว่าความเพ่งเลงเนี่ยนั่นแหละความเพ่งเลงไปภายนอกเพ่งเลงไปหาบุคคลบ้างเพ่งเลงไปหาวัตถุสิ่งของบ้างเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงอันนี้คําว่าโลภะหรือว่าความโลภนะแปลว่าความเพ่งเลงนี่ให้เพึ่งรู้ความหมายอะ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาสำรวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นความโกรธก็เหมือนกันนะก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นล่ะมันทำความไม่พอใจบุคคลคนนั้นแล้ะมันถึงได้โกรธขึ้นมานแต่ถ้ามันสำรวมใจอยอ่ภายในในี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย ลองคิดดูสิเนี่ยคนเรายังยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยถึงบวชเข้ามาก็ตามบางคนนะยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยยังปล่อยให้กิเลสย่ำยีได้จนแสดงออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้นะทั้งที่เทศให้ฟังอยู่ เกือบแทบทุกวันเลยยังไม่เห็นโทษแห่งความโกรธความดุร้ายต่างๆมานี่บางคนเนี่ยไม่ใช่ทั่วไปะนั่นแหละใครเป็นยังไงเราต้องรู้ตัวต้องทบทวนตัวเองให้ดีการฟังเทศถ้าหากว่าไม่ทบทวนดูไม่พิจารณาดูตัวเองเทียบกับคำสอนของอุะยเจ้านะั้นมันไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตนบกพร่องอยู่ไงไม่รู้ว่าตนสะสมกิเลสอะไรไว้ในใจก็ไม่รู้เ <c oughs> พราะมันไม่รู้นั่นแหละมันถึงได้ปล่อยให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตใจจนสามารถบงการให้แสดงออกทางกายทางวาจาออกมาได้ นี่แต่เพราะฉะนั้นมันไม่สมกับว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เมื่อเกิดอขอให้ทบทวนกันให้ดีนั่นไะเพราะฉะนั้นในแนวทางนี่เราพูดกันในแนวทางปฏิบัติการการที่มันจะละกิเลสเหล่านี้ได้นะ่นก็เพราะสำรวมใจนี่ไะ รู้จักห้ามใจตัวเองอย่าให้มันเพ่งออกไปภายนอกน,ะนี่แต่คนผู้ที่ประมาทแล้วเพราะว่าตาได้เห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พออกพอใจแล้วจิตมันเพ่งไปเลยนะอ่านั่นแหละจิตมันเพ่งไปหารูปนั้นจิตมันเพ่งไปหาเสียงนั้นเลยมันมันไม่ห้ามตัวเองนะ มันไม่รู้จักห้ามตัวเองอนั่นนหะเมื่อมันเพ่งไปอย่างนั้นมันก็ความโกรธมันก็ลุกรามขึ้นเลยทีแรกก็ใจเป็นพระบบะนี้ข่านต่อมาใจก็เป็นผีไปเลยบบะนี้นั่นนะมันเป็นอย่างนั้นความเพ่งเลงนะความไม่รักษาจิตตัวเองนะ่ะ มันจะพาให้ไปสู่อาบายภูมิมันต้องรู้กันนะนนี่หลาพูดกันในทางปฏิบัติแล้วเราต้องสำรวมจิตใจอยู่ทุกเวลานาทีผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีสติสัมสชัญญยาควบคุมจิตตัวเองอยู่เรื่อยไปคอยระวังเหตุที่มันจะมาจูงใจให้ประพฤติชั่วนะั่น นี่มันต้องระวังตัวอยู่เสมอเพราะว่าไอ้ตนก็รู้ตนด้วยวตนยังละกิเลสอันเป็นเชื้อแห่งบาปนั้นยังไม่ได้หมดเห็นจะบรรเทาลงไปนิดหน่อยอย,อยเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นะเมื่อขาดการสำรวมระวังแล้วมันกิเลสมันได้ช่องม,มันก็ลุกขึ้นเลยอกิเลสนี่นะมันดองอยู่ภายในจิตใจของคนเหล่านั้น แล้ววันนี้มันอาศัยเหตุภายนอกนั้นกระทบเข้ามาภายในเนี่ยกิเลสท,ที่มันดองอยู่ในใจน,น่มันได้เชื่อแล้วมันจึงลุกคือขึ้นนั่นแหละบุคคลไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีความอดกั้นทนทานก็เลยเลยปล่อยให้กิเลสมันบังคับตัวเองให้ทำชั่วออกไป แสดงความชั่วออกไปทางกายทางวาจาได้เลยนี่มันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะดังนั้นเนะี่ยเมื่อไรแเราจึงยิพิจารณาจะเห็นโทษของกิเลสอันนี้สักทีอะนะถามตัวเองดูนะแต่ละคนนะหรือ,อยังจะเห็นว่ากิเลสอย่างว่านี่มันดีอยู่เหรอนี่ก็ต้องเพ่งทบทวนดูอนะ ทบทวนดูด้วยตนเองอันลำพังผู้อื่นสอนนะถ้าตนไม่ทําตามแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยการฟังคําสอนก็ดีไม่มีประโยชน์จริงๆถ้าตนไม่ทําตามแล้วไม่เอาตามแล้วนั่นแหละมันจะมีประโยชน์ได้เมื่อฟังแล้วต้องลงมือทําตามจริงๆอย่างนั้นอนั่นแหละมันถึงได้เป็นประโยชน์ได้ ประโยชน์จึงเกิดจากการฟังนี่แล้วประโยชน์เกิดจากการภาวนาการทำจิตให้สงบก็เตือนอยู่แล้วนะเมื่อทำจิตให้สงบแล้วหากว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าจิตของเรามันยังคล่องอยู่ในสิ่งนั้นหรือมันยังหวัดไหวอยู่กับเรื่องนั้นก็ให้หยิบยกเรื่องนั้นมาวินิจฉัยในขณะที่จิตใจมันสงบอยู่ อันนี้นะทำไมมันถึงไปยินดีกับกิเลสอันนั้นอยู่เนี่ยหยิบยกเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจฉัยเลยอะ่ะเมื่อใจมันสงบลงแล้วอะเมื่อใจสงบลงแล้วกำหนดเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิฉัยมันก็เห็นแจ้งสี่แบบนี้นะมันเห็นแจ้งนะแต่หาว่าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแจ้งหรอกจะเอามาพิจารณาอย่างไรมันก็ไม่เห็นแจ้งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจ้องดูเรื่องนั้นได้โดยเฉพาะอันใจไม่สงบนะเพราะว่ากําหนดวิจีนณาเรื่องนี้แหละสักหน่อยมันก็พลิกไปเรื่องอื่นนู่มแล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไองอ่ะอันเนี้การนี้มันจะรู้ได้นะมันต้องใจแน่วเป็นหนึ่งอยู่ที่เดียวอ่า เหมือนอย่างเราอ่านหนังสืออย่างนี้นะอยู่กระดานป้ายอย่างนี้นะถ้าว่าเราสายตาล็อกแลกลอกแกลก,แกไปมานี่ไม่มีทางมันจะไปอ่านหนังสืออยู่กระดานป้ายนั่นได้นะอะเป็นอย่างนั้นแหละอันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าใจมันใสายไปใส่มาอยู่นั้นนะมันจะกําหนดพารนาเรื่องใดๆมันก็ไม่เห็นแจ้งในเรื่องนั้นเลยอก็ให้พึ่งพากันเข้าใจ นี่เรื่องหลงแบบน,นี้นะเรื่องหลงนี่มันก็หมายถึงว่าปล่อยใจให้เพ่งเล็งออกไปข้างนอกนั่นเนอะเมื่อปล่อยใจให้เลื่อนลอยเพลินไปข้างนอกแล้วมันก็ไม่รู้ตัวเลยนะ,อะตอนทําผิดพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ตัวเลยนะบะน,นีไอจิตมันลอยไปอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะหมายความว่าสตินะี่มันระลึกออกไปข้างนอกนูนนะ่น มันไม่ได้มาควบคุมจิตอยู่ภายใน,น่ะเหตุนั้นน่ะตนทำผิดพูดผิดอะไรไปมันถึงไม่รู้ตัวเลยอ่าแล้วก็กิเลสมันเกิดขึ้นก็ห้ามจิตไม่ได้เพราะว่าสติมันหนีออกแล้วมันห่างรละลึกออกไปไกลแล้วอแล้ววันนี้กิเลสมันมีอิทธิพลแล้วเผื่อว่าสติรละลึกได้จะห้าม จิตนี้ไม่ให้มันวันไหวไปนี่มันไม่ได้สิมันกิเลสมันมีอิทธิพลเหนือแล้วอ่ะมันรวมกําลังกันได้มากแล้วอันการที่กิเลสมันจะไม่มีอิทธิพลถึงกับมาบังคับกายวาจา้ทาชั่วพูดชั่วได้นะมันต้องอาศัยสตินั้นคอยระมัดระวังอยู่เสมอพอมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทั่งมาเนี่ยสติก็วิ่งเข้าไปควบคุมจิตทันทีเลย เบรกเลยเหมือนอย่างเขาขับรถเลยนะ,ะเมื่อรู้ว่ารถนี่มันจะมันจะไปชนคนบ่หรือมันจะไปชนอะไรมันจิตเสียหลักยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเหยียบเบรกเลยให้รถมันเบาลงให้มันวิ่งช้าลงอลยออย่างนั้นเนะี่ยมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละไอจิตใจอันนี้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยสติควบคุมอยู่เท่านั้นแหละอาศัยสัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่เสมอเลยแม้เราจะทำการงานอะไรอยู่ก็ดีจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้นมันจึงเป็นปกติอยู่ได้นี่อันนี้คนส่วนมากไม่เป็นไม่ได้ปฏิบัติอย่างว่านี่ พอทำอะไรไเช่นอย่างว่าพูดกันสนทนาปลาัสกันอย่างนี้นะเมื่อไปถึงบทขบขันบอกนี่กันหัวเลาะแล้วก็เพลินไปเลยลืมตัวแล้วแบเนี้อนะ่าเอาถ้าไปไปถึงบทเกิดความเห็นขัดแย้งกันเข้าแบบนียก็เอาแล้วเที่ยงกันหน้าดำหน้าแดงไปเลยเลืมนึกถึงไอ้คุณธรรมอันดีงามเลยฮะน,นี่ เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันไปนี่การปฏิบัติธรรม,มาหมู่นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบ่บเนี้เอามาทิ้งหมดนั่นแหละนี่ที่ให้เห็นว่าไอ้ขาดสติสัมปชัญญะแล้วไม่เป็นท่าเลยนะกายวาจาใจนี่นะ,ะไม่เป็นท่าเลยดังนั้นน่ะ จึงพยายามยกเอาเรื่องนี้มาพูดสู่กันฟังนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดบกพร่องของตัวเองที่ในขณะใดจิตใจตนวันไหวหรือว่าพั้งเผลอไปในทางที่ไม่ถูกแล้วนั้นในขณะนั้นนะแสดงว่าสติไม่ได้ควบคุมจิตใจัมปัญญะความรู้ตัวก็ไม่มีไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่น ไปรู้แต่เรื่องใจมันไปคล่องอยู่น,นู่นเนาะไอจิตที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี่นะมันไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเลยว่าตนกําลังทําอะไรอยู่เดี๋ยวนี้จิตตนกําลังไปเกาะคล้องกับอะไรไม่รู้ตัวเลยอ่อันนี้นะท่านเรียกว่าขาดสมปัิชัญญานี่ให้พึ่งพากันเข้าใจนี่แหละรวมความเร้ว่าจิตใจของคนเรานี่ ถ้าขาดสติสมัมปชัญญะควบคุมแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลยเหลวไหลหมดอ่าเลวไหลอ่ะให้พากันเข้าใจให้มากๆเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องลึกเรื่องขำจนว่ามองไม่เห็นเลยนะอ่าก็ก็เมื่อคนเรานะั้นมันสังเกตตัวเองไปทุกระยะนี่มันรู้ได้เลยนะไอะ้เรื่องที่พูดให้ฟังมานี่นะ รู้ว่าตนเถอสติเมื่อไหร่นี่ก็รู้ได้ถ้าเอาใจจดจ่ออยู่นี่นั่นแหละตนมีสติอยู่เวลานี่ก็รู้ได้เนี่ยจิตใจตนเป็นปกติอยู่ก็รู้ในขณะนี้จิตใจตนหวันไหวกับเรื่องอะไรก็รู้นี่สําหรับผู้มีสตินะผู้ฝึกสติอยู่อย่างในสติปัฏฐานนั่นนะ,ะพระองค์สอนให้มีแตกรร่กําหนดรู้มด พยายามกําหนดรู้แม้ใจที่มันไม่สงบอยู่มันฟุ้งซ่านออกไปอย่างนี้ก็รู้นี่ใจเวลานี้มันความรักครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความชังครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความหลงก็ครอบงำไม่สามารถจะคิดอะไรรู้อะไรได้ก็รู้ นี่พระองค์ทรงพระประสงค์ให้ให้คนเรานั้นมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวของอาการกายอาการวาจาอาการอาการใจของตนอยู่ทุกเวลานาทีในสติปัฏฐานนะเป็นอย่างนี้แหละก็เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราเป็นสาวกของพระองค์เป็นพระก็ต้องกล่าวคำปฏิญญาตน ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกันเป็นเนนก็เหมือนกันเป็นอุบาสกบาสิกาก็เหมือนกันหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เหมือนกันทุกคนก็ร่วนแต่กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพรธรรมพระสงฆ์ไมทีด้พึ่งเพราะว่าเาทำบุญที่ได้รับสินที่ได้ก็ต้องขอสินพร้อมทั้งพระไกรสารณาคมด้วยนู่นน่ะ แล้วก็พระท่านก็นำว่า,าตนก็นว่าตามพระไปนั่นแสดงว่าไม่ว่าเพศไหนเพศเหลืองเพศขาวเพศดำไอ้สำหรับว่าเป็นชาวพุทธแล้วนะร่วนแต่ได้กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงค์เป็นที่พึ่งมาเป็นระยะระยะมาเลยไม่ได้ขาด ทีนี้ความประพฤติของแต่ละคนนะมันสมหรือไม่ว่าสมกับที่เราปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งเนี่ยมันสมหรือไม่นั่นทุกคนต้องเพ่งพิจารณาตัวเองให้ดี mm. พุทธะแปลว่าผู้รู้ mm. นั่นแหลผู้รู้จักผิดรู้จักถูกด้วยตนเอง จึงเรียกว่าพุทธ,ธะธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งบุคคลเอาถ้าถ้าใจมันยึดเอาเรื่องชั่วมามันก็ทรงเอาเรื่องชั่วนั้นไว้ก็เป็นธรรมายชั่วนี่นถ้าว่าใจมันน้อมไปในทางดีมันชอบความดีมันก็ยึดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นมาเป็นอารมณ์ เช่นนี้ก็แสดงว่าจิตทรงไว้ซึ่งธรรมฝ่ายกุศลนี่คำว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งความดีความชั่วหรือความไม่ดีไม่ชั่วนั่นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจบัดนี้เราทรงไว้ซึ่งความดีหรือความชั่วนี่นะมันก็ต้องพิจารณาดูตัวเองทุกคนแหละต้องสำรวจกลัวก,วก,วก,กาดูตนเสมอ อย่าไปเมาอย่าไปทำตนเป็นคนเมาคนหลงโดยที่ไม่ได้มาวินิจฉัยตัวเองอย่างนี้น,น,นานๆจึงนึกถึงตนเองครั้งหนึ่งอย่างนี้มันไม่ทันกับความหลงแล้วให้เข้าใจเราต้องหัดมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ละเวลาแต่ละนาทีไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนะ แต่ละเวลาแต่ละนาทีนี่เราต้องพยายามระลึกถึงตนของตนเสมอเสมอให้ได้เมื่อเราหมันระลึกถึงตนให้มากอยู่นี่สติมันก็เอที่เข้ามาแล้วบบนี้นะมันไม่อยู่ห่างจากกายวาจาใจแล้วมันใกล้กายวาจาใจเข้ามาแล้วหมั่นระลึกเข้ามาบ่อยๆเข้ามันชินสิแบบนี้นะ มันชินแล้วมันก็เป็นอันว่าสตินั้นก็ไม่ห่างจาก,กจิตใจแล้ววะนี่เราระลึกเราหมันทำความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้นะสติมันก็เลยประจำอยู่กับจิตนี่ออถึงแม้ว่ามันจะระลึกออกไปข้างนอกมันก็ระลึกไปแต่เพียงว่าในเรื่องที่จำเป็นนะเรื่องที่ควรจะคิด เท่านั้นเองพอคิดรู้เรื่องนั้นแล้วก็กลับเข้ามารู้กายวาจาใจของตนอยู่เหมือนเดิมเมื่อคอยระมัดระวังภัยอันตรายที่มันจะเกิดแก่ตนของตนนะนะภัยอันตรายก็คือว่าคอยระมัดระวังเรื่องชั่วต่างๆที่มันจรมาแต่ภายนอกนะมันจะมากระทบตาเป็นต้นเหล่านี้นะแล้วทำให้ใจวันไวไปตามเรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ นี่มันมีอยู่นี่เรื่องท้งสางภายนอกนะเรื่องชั่วก็มีเรื่องดีก็มีนี่แลนี่บุคคลใดไม่ระวังตัวบะเนี่ยเมื่อไม่ระวังตัวเผลอตัวปล่อยสติรละลึกเล่ร่อนไปภายนอกอยู่เนี่ยพอเรื่องชั่วกระทบทางตาต้นเข้ามาแล้วสติข้ามจิตไม่ทันแล้วจิตตื่นเต้นไปกับเรื่องชั่วเหล่านั้นว่อนไว้ไปตามแล้วสติควบคุมไม่อยู่แล้วบะนี้ นั่นแหละสาเหตุที่มันจะแสดงออกทางกายทางวาจาแบบนี้ให้พึ่งพากันรู้ทีนี้ถ้าใดคอยระมัดระวังภัยเหล่านี้อยู่นึกว่าภัยทั้งหลายมันย่อมมีอยู่ในตนของตนอย่างนี้ละผู้นั้นก็ไม่ประมาทคอยระมัดระวังตัวเองอยู่เสมออย่างนี้ละเวลาเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามามันกดห้ามจิตได้ทันเลยแบบนี้ พราะสตินมันอยู่ใกล้กับจิตอยู่แล้วเมื่อมันห้ามทันอย่างนี้มันมันก็มาแทนได้รู้อำนาจแก่กิเลสนั่นแหละปุนี้เมื่อมันห้ามทันมันก็กำหนดละกันลงไปเลยแล้วไอ้เรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสัตตกาศไปเป็นอวกาศไปหายเข้ากลีบเมฆไปเลยเพราะว่าจิตไม่รับเอาแล้วนี่ หิดไม่ยึดไม่ถือเอาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเองนะมันไม่ใช่ว่าจะไปมีฤทธิ์มีเดชเหมือนอย่างงูพิษบอกอะไรต่ออะไรมรนีสิ่งมรนีสัตว์มรนีนะถ้าหากว่าเราไปจับมันเข้าอย่างนี้มันกัดเลยทันทีเลยอย่างนี้นะนั่นแหละกัดแล้วก็เจ็บปวดเลยอ,อันชั้นใดอันนี้ก็เหมือนกันเลย อารมณ์ต่างๆในโลกนี้ถ้าจิตไปยึดมันเข้าแล้วไม่รักก็ชังเละไม่โลภก,ก็โกรธอ,อันหลงแท้ว่ามันมาด้วยกันเลยแหละถ้าจิตวันไวไปตามแล้วความหลงมันก็แทรกเข้าพร้อมเลยลอม,มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พึงรู้ว่าเมื่อรู้ตัวว่าตนยังละกิเลสยังไม่ได้หมดอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าตนน่ะมันยังมีศัตรูอยู่ยังมีภัยอยู่รอบด้านนะนี่ควรตื่นตัวสิถ้าตนหวังที่จะถอนตอนออกจากทุกข์ในสงสารนะ่ะตนไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วเมื่อไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วผดยังไม่ระมัดระวังตัวออปล่อยให้จิตหลงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องได้รับทุกข์วันยังค่ำเลย แต่ทั้งที่ตนทุกคนแล้วก็เบื่อทุกทั้งนั้นแหละแต่เมื่อบวชเบื่อทุกแล้วตนเองประมาทเรื่องมันนะไปสะสมเหตุแห่งกองทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ต้องได้รับทุกถึงเบื่ออย่างไงมันก็หนีไม่พ้นถ้าตนเบื่อทุกไม่ต้องการทุกจริงอย่างนี้มันก็ต้องคอยระมัดระวังไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นนะต้องระมัดระวังเสมอ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ลี้ลับซับซ้อนอะไรอันเหตุให้เกิดทุกข์นั้นนะนะก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละตาหูจมูกกลิน่นกายใจอันนี้ก็เป็นคู่กับรูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆอันนี้นะบอ่อเกิดแห่งทุกข์นะบอ่บอเกิดแห่งความสุขก็อันนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะนตาเห็นรูปถ้าหากว่าเรารู้เท่ารูปนั้นแล้ว ไม่วันไว้กับรูปนั่นแล้วใจก็สบายนี่ก็เป็นสุขนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่รู้เท่าเราวันนี้ไม่รู้เท่าไปหลงรักหลงชังก็เอาแล้วเป็นทุกข์แล้วนี่นะบ่อทุกข์นะมันอยู่ตรงนี้นะจะไปอยู่ลึอกอยู่ขำที่ไหนต้องพิจารณาให้มันเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรหมดเนี้ยถ้าไม่รู้เท่าเราเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกทั้งนั้นเลยความรักก็เป็นเหตุให้เกิดทุกความชังก็เป็นเหตุให้เกิดทุกทุกได้ทั้งสองอย่างเลยอย่างนี้นะแล้วเราจะมากําหนดละความรักความชังอย่างนี้ไม่ได้เพียวเหลือผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วอย่างนี้นะไม่ควรที่จะให เกิดความลังเลใจขึ้นมาในเรื่องหมูนี้นะควรพากันใข้ควรให้มันรู้ต้นสายปลายเหตุแห่งทุกข์จับให้มันได้อย่างนี้แล้วเราก็มีสติระมัดระวังอยู่เสมออันนี้แหละที่ท่านเรียกว่ารักษาศีลแล้วก็สำรวมอินทรีย์ไปพร้อมนี่ถ้าบุคคลรักษาศีลแล้วไม่สำรวมอินทรีย์ ศีลมันก็เศร้าหมองหรือไม่เช่ก็ขาดไปเลยก็ให้พึ่งเข้าใจคำว่าสำรวมอินทรีย์ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละสำรวมมนิทรีนั่นสำคัญมากสำรวมใจดวงเดียวเท่านั้นแหละก็เป็นอันสำรวมอินทรีย์ห้าทั้งห้านั้นได้หมดเลยเช่นรูปมากระทบตาอย่างนี้นะสติวิ่งเข้าไปห้ามจิตได้กำหนดรู้รูปรู้เท่ารูปว่าน,นั้นตามเป็นจริงได้จิต ไม่วันไหวไปด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะก็เป็นอันว่ารูปที่มากระทบตานั้นก็ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยว่าน,นี้นะมันก็ผ่านไปผ่านไปแม้เสียงมากระทบหูก็เหมือนกันนะเมื่อห้ามจิตสำรวมจิตได้แล้วมันก็ดับไปดับไปหมดของโมนี่ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยแล้วก็มองเห็นให้ ชัดลงไปในทางวิปัสนาก็เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างโมนี้มีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่นั้นไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยลเมื่อเราเพ่งลงไปถึงวิปัสนาเห็นแจ้งลงไปตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วมันก็ยิ่งยิ่งไม่หวันไหวเลยจิตใจนะ,ะก็ยิ่งตั้งมั่นนี่ผู้ที่หวั่นไหวอย,อยู่แสดงว่าไม่ได้เจริญปัญญาวิปัสนาอะไรเลย ดัะนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัมาทธ,ธรรมคือความไม่ประมาทดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้